เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 
อ่ะสวัสดีทุกๆคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้วันเสาร์นะฮะรอบหนึ่งทุ่มครับผมวันนี้ก็ มาลงบอสนะครับ Golden King Bug นะครับผมสำหรับวันเสาร์นะของทุกๆวันนะครับ ของทุกๆวันก็จะมีบอสแต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะซึ่งวันเสาร์เนี่ยเป็นบอส Golden King Bug นะครับผมแนะนำกิลใหม่เลยแล้วกันนะครับสำหรับ วันนี้ผมก็มาอยู่จิวเวลรี่นะฮะโอ้โหอาจารย์เบสครับผมเป็นหัวกิลอยู่นะ ก็ผมรู้จักหลายคนนะครับผมเนื่องจากว่าเคยอยู่กิล นะฮะเคยอยู่กิลเก่าของเขามาก่อนนะฮะผม สำหรับวันนี้ก็ ย้ายมาอยู่จิวเวลรี่นะฮะ ก็ มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะครับผม ก็เดี๋ยว เจอใครก็จะแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาชมกันนะครับบอสทองครับผม ก็ได้ของค่อนข้างดีนะฮะ rate drop ก็โอเคเลยฮะ ตอนนี้ ว่าแล้วทำไมเงียบๆลืมเปิดเสียงเกมนะครับผมขออนุญาตเปิดประมาณหนึ่งแล้วกันนะฮะ จะได้ยินเสียงพูดกันด้วยนะครับผม ก็บอสทองก็จะเป็นบอสที่ ลงแล้วต้องตามหานะฮะตามหาตัวบอสนะครับผม เพราะว่ามัน มันจะบินหนีนะฮะเพราะนั้นเราก็ต้อง ค่อยๆนะครับ
โฮลี่ซอส เกราะแสงสวรรค์ จิตวีรบุรุษ
โอเคเราก็เดี๋ยวร่วมพลกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเรา
อย่ายอมแพ้นะ
เจอบอสแล้วเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวอัดทันทีเลยนะครับผม
เวลาสุดลับแล้ว
จิตวีรบุรุษ
โอเคเดี๋ยวเรา เตรียมตัวกันก่อนนะฮะ อ่ะใครเจอบอสทองก็ยิ้มนะครับเป็น ประเพณีหรือว่าเป็นธรรมเนียมตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมอ่ะแนะนำหัวคิวครับผมจันเบสครับผม คนนี้เลยฮะ ต้องบอกว่าเขาเล่นกิ้งก่าวิทย์ได้โหดมากๆครับผม ก็ผมรู้จักอาจารย์เบสเหมือนกันนะ รับผมเข้ามาในคิวนะฮะได้อยู่วันสองวันแล้วนะครับผม
ดาบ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 แสงสวรรค์
เป่านะฮะอย่างนี้ต้องเป่าอย่างเดียว
ดาบนั้นศักดิ์สิทธิ์เรียกโอโว
แป๊บเดียวตายครับผมโอ้โหไวมากๆครับผม แมวปืนใครครับเนี่ย โอ้โหคุณนัทหรือเปล่าครับเนี่ย สุดยอดมากๆฮะคุณนัทนะฮะแมวปืนครับผม โหดสะบัดนะฮะ โหดแม่งสุดครับผมอย่าให้เขาได้กดปืนนะ กดปืนนี่คือยิงแหกหมดครับผม คุณนัทนะครับผม
ไงบ้าง
นี่ครับผมคุณเกียรติครับผม คนนี้เลยฮะกระต่ายครับผม น่าจะเป็นกระต่ายสายช้า อีกสองคนยังไม่เห็นชื่อนะฮะไม่เป็นไรครับผม หรือว่า ก็ย้ายมาอยู่ จิว
Glorious Spirit
จิวเวลรี่นะฮะก็ ค่อนข้างเป็นกันเองนิดนึงครับผมใครที่อยากจะมาอยู่ในกิลด์นะฮะเราลงบอสกันหนักมากๆครับผม เพราะว่าผมเองก็เดินทาง ทาวสิบเก้าบ่อยนะฮะก็เจอจิวเวลรี่เขานั่นบ่อยเลยนะฮะ มาลงบอสกันก็เยอะมากๆ ครับผม
Holy Sword Holy Armor
ใครที่ชื่นชอบในการลงบอสนะหาของครับผมต้องกิลด์นี้เลยฮะจิวเวลรี่เท่านั้นครับผม แต่ถ้ายังไงแล้วก็ต้องขออนุญาต จัด สักหนึ่งบทเพลงนะ อ่าแล้วก็สองดาวอีกคนนึงคุณรันหรือเปล่าฮะ ถ้าผม พูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า
จิตวีรบุรุษ
จำผิดผิดถูกถูกฮะคนแม่งเยอะครับผม ก่อนอื่นก็ต้อง ขอมุม ทักทายกันแบบสวยๆแล้วกันนะฮะอ่ะ
ไงบ้าง
ทักทายกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับผม อย่างเป็นทางการนะฮะ
Glorious Spirit
อีกคนนึงผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าชื่ออะไรก็ขอไปด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ผมรู้จักคนเยอะกว่านี้ก็เดี๋ยวจะมา ทักทายแล้วก็แนะนำกันใหม่นะฮะ ใครที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเอ่ยชื่อไปผิดก็ต้องขออภัยมาด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ห่างหายไปนานนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยรู้จักนะฮะสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผม
ดาบแสงสวรรค์เกราะแสงสวรรค์ Glorious Spirit
ก็ตามเวลามาตรฐานนะครับหกนาทีนะครับผมถึงจะ ชนะนะฮะเป็นเรทเวลาในการชนะบอสครับผม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าทำไมถึงต้องรอหกนาทีนะฮะ ถ้าอยากรู้ก็ไปถาม จี เอ็ม กันเอาเองนะครับผม เพราะว่าผมเองก็ตอบให้ไม่ได้ว่าว่าทำไมต้องหกนาทีนะครับผม เป็นเกือบจะทุกบอสนะทุกบอสนะครับผม ก็ต้องรอหกนาทีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเต้นโชว์กันดีกว่าครับผม อ่ะฟังรอ โอเคก็จบกันไปครับสำหรับหนึ่งรอบนะรอบแรก โอเคของก็ได้ประมาณนี้นะโอ้ของแย่มากๆครับผมนะ โอเคปะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้าจิวเวลรี่ก็เดินทางทาวสิบเก้าแล้วกันนะฮะถ้าเจอใครก็ คุยกับเขาแนะนำเขานะครับ ขอให้เขาเนี่ยช่วยนะครับผม ก็จะได้เข้ามากิวนี้นะครับผม ถือ ถือโอกาสโปรโมท กิวเลยแล้วกันนะครับใครที่อยากจะเข้ากิว จิวเวลรี่ครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ กิวสายลงบอสนะครับผมสาย arena ก็ลงบ้างนะฮะแต่ว่า ยังไม่เห็นลงสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอาจจะมีคนลงไปบ้างนะแล้วนะครับ ผมเองก็ลงบ้างนะครับ เอ่อ arena อย่างเช่นเอ่อสามสามนะฮะสามสาม ลงค่อนข้างบ่อยแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับก็บ่อยเหมือนกันแล้วก็สิบสองต่อสิบสองนะก็ เป็น arena ใหญ่นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเข้านะฮะ ก็ เดี๋ยวติดต่อผมมาหรือว่า เดินทางทางสิบเก้านะฮะถ้าเจอ คนที่อยู่ในคิวนี้ ก็ไปพูดคุยกับเขานะฮะ แล้วก็ให้เขาพาเข้ามาก็ได้นะครับผม ขอเป็นคนที่มีประวัติค่อนข้างดีนิดนึงแล้วกันนะครับผม นะเข้ามาร่วมๆกันลงบอสนะกิวนี้ก็ระบบค่อนข้างดีครับผมก็มีระบบเบิกของด้วยนะครับใครที่ช่วยลงบอสบ่อยๆเนี่ยแล้วก็เบิกของไปทำ ของทำอาวุธทำเพชรทำอะไรกันได้นะฮะ ก็ถือว่า ดีพอสมควรนะครับผมนะ อ่ะรอบที่สองนะครับ ก็ <coughs> รอบสองนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่ยากน่าจะเหมือนเดิมนะครับผมก็แรนดอมของนะครับ ใครที่ได้ของจากแรนดอมก็ ถ้าดวงดีก็ดีไปนะฮะใครที่ดวงซวยหน่อยก็ต้องทำใจครับผม ตรงนี้ก็ สภาพคนลงบอสก็หายไปเยอะมากๆเหมือนกันนะฮะเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยผมลงจอยเนี่ยสำหรับม็อกบักเนี่ยโอ้โหคนน้อยมากๆครับผมเพราะว่า คนก็มีของมีตำรากันแล้วนะฮะอ่ะโอเคเราเจอยิ้มครับผม มีคนยิ้มมีคนส่งยิ้มให้เรานะเดี๋ยวเรา เดินทางไปตรงที่เขายิ้มดีกว่านะฮะ อาจจะมีคนเจอแล้วนะ ต้องใช้เวลาในการตามหาบอสทองนิดนึงนะ หมาผมก็วิ่งไม่เร็วด้วยนะเพราะว่ารองเท้าเนี่ยยังเป็นรองเท้าแดงอยู่นะครับผม รองเท้าห้าสองนะฮะ เป็นหมาพาราที่แม่งวิ่งช้ามากครับผม เจอเจอละ Holy Armor เดี๋ยวเรามาสปอนก่อนครับผม
แอน
แอนคอร์สครับผม แอนคอร์ส แอนคอร์สอีกที โอ้โห แอนคอร์สอีกทีครับผม ยังไม่พอ แอนคอร์สอีกทีครับผมเจอกันแบบเบิ้ลแบบหนักๆไปเลยฮะ สุดมากๆครับผมหมาพารานะ skill มันครับผม แต่ว่าก็จะตีบอสช้าๆนิดนึงนะฮะ โอเคเราก็ต้องใช้อาวุธใหม่ตีบอสนิดนึงนะฮะเพราะว่า ต้องการรีรูอย่างมากเลยครับผมสำหรับแกนคอร์สนะ เดี๋ยวช่วยเขาไปกินนิดนึงนะ ฟาดอีกที นะ ดาบกางเขนศักดิ์สิทธิ์ อีกแล้วครับผมจังหวะนี้ อัดกันแบบหนักๆไปเลยฮะ ตีมันเข้าไปครับผมเรามีเวลาเยอะ แกนคอร์สอีกแล้วโอ้โห ยอดครับผม หมาพลานี้แม่ง skill มันจริงฮะ ใส่ดีครับผม ใส่อย่างเดียว ตายฮะแป๊บเดียวเองครับผมเจอแมวปืนของผมไปนะฮะ แมวปืนของ ใครเนี่ย นัดครับผมแมวปืนเขาแรงจริงฮะ
ดาบแสงสวรรค์
ก็จบกันไปในรอบสองนะฮะ รอเวลาเหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าจันเบสจะ เปิด ให้คนนอกเข้ามาร่วมเล่นด้วยนะ โอเคไม่เป็นไรครับผม ผมไม่รู้จักนะทีมจอยครับผม
พักหน่อยเถอะ ใครสนใจอยากจะประลองกับข้าบ้าง
อ่าโอเค ห้องแชทผมบอกว่าเสียง เบาๆนิดนึง โอเคเดี๋ยวผม ปรับนิดนึงผม อ่าโอเคได้ยินยังครับ น่าจะได้ยินแล้วนะ ก็มาถึงก็มาอัดเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้เซตตั้งค่าอะไรเท่าไหร่นะครับผม ก็เดี๋ยวเรารอกันให้ครบหกนาทีนะฮะ ถึงจะชนะนะครับผมอ่ะโอเคก็ เดี๋ยวเจอกันในแมตช์ที่สามนะครับ รอบสามนะครับอันนี้เป็นรอบที่สองนะ เดี๋ยวมาดูของกันว่า ได้ดีหรือไม่ดี เดี๋ยวผมมาให้ดูด้วยนะ ว่าของ drop เนี่ยมีอะไรบ้างนะ อ่าโอเค รอบสองก็จบไปแล้วนะฮะ โอเค ผมได้ ผมได้ก้อนทองด้วยนะครับผม สำหรับรอบสองนี้ก็แต่ละคนก็ได้ได้เยอะเหมือนกันนะ อาวุธทองก็ตกอยู่นะครับผม ถือว่าจะมีค้อนใบสันด้วยนะโอเคเดี๋ยวจบกันไปฮะ รอบสอง ก็เดี๋ยวไปดูกันใน แมตช์ที่สามนะฮะสำหรับบอสทองนะฮะ Golden King Buck นะครับ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็ย้ายมาอยู่กิวจิวเวลรี่นะฮะ ทาวสิบเก้านะครับผม ใครที่อยากเจอ อยากจะเข้ามาอยู่ด้วยกันลงบอสช่วยกันลงบอสนะฮะ ก็ เดินทางทาวสิบเก้านะครับผม คุณก็จะเจอพวกเรานะฮะ แต่ไปแบบหนักหน่วงครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมอาจจะลง ลงไม่เยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายสักประมาณ สามถึงสี่ สามถึงสี่รอบแล้วกันนะครับ จะ ค่อยหยุดแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเปิดให้ทีมจอยเข้ามาร่วมเล่นด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะอัดรอบนี้เป็น รอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมก็จะพัก พักแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ ผมมีงานต่อด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะนั่งตัดคลิปสักหน่อย แล้วเดี๋ยวก็จะเอาลงให้ดูเลยนะ คอมเมนต์มาได้นะครับผม ว่าเสียงผมชัดหรือไม่ชัดนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้โปรแกรมอัดเยอะมากๆ ผมมีทั้ง Wondershare นะครับผม มีทั้งโหมีผมจำไม่ไหวนะฮะ โปรแกรมอัดคลิปแล้วก็โปรแกรมอัดเสียงเนี่ยผมมีเยอะมากๆนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเลือกอยู่นะฮะว่า จะเอาตัวไหนดีนะครับผม สังเกตว่าผมจะใช้ Wondershare เนี่ยเยอะมากๆ เพราะว่าได้เครดิตมานะฮะ ก็ขอบคุณ Wondershare เขาด้วยนะครับ ที่ให้เครดิตผมมาแล้วก็ ก็จะพยายามตัดคลิปลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้าผมว่าง โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันในรอบ รอบนี้เลยนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมี เวล ตัวที่ผมเพิ่งสร้างมาด้วยนะ ผมก็จะ เวลตุ่นนะฮะ เอาไว้สำหรับ
โอม
หาของนะฮะ
คอนแทคสอง ฮึบ อิลูมิเนตฮึบ
ยังไม่ได้เวลเลยนะฮะตุ่นผมก็เลเวลหนึ่งครับผม
ออลเฟเตอร์
ก็เดี๋ยว อาจจะอัดคลิปลงนะฮะสำหรับ
Glorious Spirit
ดันผีนะครับผม หรือว่าดันฮาโลวีนนะฮะ ซึ่งใกล้หมดแล้วนะฮะ ใครที่ อ่ะเดี๋ยวผมแจ้งไว้เลยแล้วกันนะฮะ ใครที่อยากจะเวล ต้องรีบเวลแล้วนะครับผม เพราะว่าดันผีหรือว่าดันฮาโลวีนเนี่ย ข่าวล่าสุดเนี่ย เขาก็จะ เอาออกในช่วงของสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็จะเอาออกนะครับผมใครที่
ฮึบ ออลเฟเตอร์
เวลไม่ทัน หรือว่า เอ่อ เวลน้อยอยู่ แล้วก็กำลังจะอยากเวลนะฮะ ให้รีบเวลเลยนะครับผม อย่างน้อยเนี่ย แปดสิบห้า ไว้ก่อนนะครับผม โอเค ผมเจอยิ้มแล้วนะ ก็เดี๋ยววิ่งไปตามยิ้มครับผม
ดาบแสงสวรรค์ เกาะแสงสวรรค์วีรบุรุษ
ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่านะ แต่ว่าผมเห็นคนวิ่งมาทางนี้เยอะอยู่นะ ก็เดี๋ยว วิ่งตามเข้าไปครับผม กินไก่อีกแล้วนะฮะ เพราะว่าบอสแม่งกากครับผม
ทู
อัดแป๊บเดียวมันก็ตายครับ
โอมเลส
Glorious Spirit ดาบแสงสวรรค์
ฮึบ อิลูมิเนต
เกาะแสงสวรรค์
เดี๋ยวขอแบบ
ปักษาสวรรค์
แกนคอร์สแบบสักสามถึงสี่รอบแบบสวยๆแล้วกันนะฮะ
พรแห่งแสงโอม
ไม่รู้ว่าจะติดให้ผมหรือเปล่านะฮะ
ละอองแสงเฟฟูอองแสงเฟฟูเบลส
เดี๋ยวมาดูกันครับผม รอคนก่อนนะฮะ รวมทีมครับผม
อิลูมิเนต
ก็
โอม โอมพรแห่งแสง
อ่ะไป เราไปอัดบอสทองกันครับผม จบนี่ผมก็จะพอแล้วนะ จะพักก่อนนะครับผม ดาบกางเขนศักดิ์สิทธิ์อีกที คอสโอ้โห ไม่ติด double art ให้ผมด้วยนะ ไม่เป็นไรครับผม เราใส่ skill อื่นก็ได้ครับผม แต่ว่าหมามาลาแม่งตีกากอยู่แล้วนะ ใช้อาวุธ ตีแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตีด้วยนะครับผม ค่อนข้างดีเลยนะ ใครที่เป็นสายตีเนี่ย ต้องมีไว้ใช้เลยนะ
อิลูมิเนต
คอร์สครับผม ไฮคอร์ส สามรอบ สี่รอบครับผม ห้ารอบครับผม เจอไปห้า รอบนี่คือจืดเลยนะ ดาบกางเขนศักดิ์สิทธิ์โอ้โห เบิ้ลแบบ ตอนจบแบบสวยๆครับผม
สกิล
ติด double art ให้ผมนะ double art ซีด้วยนะที่ผมอัพนะ ว่าค่อนข้างดีครับผม
อิลูมิเนต ออลเฟเซอร์
โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะชนะเนี่ย ผมก็จะให้ดูของด้วยนะว่ามีอะไร drop มาบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยว ผมก็จะพักผ่อน นะฮะก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยว จะมาอีกทีก็ตอนเวลเวลตุ่นนะฮะ ก็เดี๋ยวผมอาจจะอัดคลิปให้ดู สัก แป๊บหนึ่งนะฮะ
เรามาวางแผนล่าบอสกันดีกว่า เอ๊ะจะหาเงินใช้หนี้กระต่ายยังไงดีเนี่ย
โอเคก็รอหกนาทีเหมือนเดิมนะครับผมจบช้าจบเร็วอย่างไรก็ต้องรอหกนาทีนะฮะ อ่ะโอเคแจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับสำหรับใครที่
เรามาวางแผนล่าบอสกันดีกว่า
อยากจะเวลนะครับผมแล้ว ยังช้าอยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบสามแล้วนะ ใครที่ยังไม่เวลแนะนำให้เวลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะถ้าคุณไม่เวล แล้วเขาเอาดันผีออกแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือ เวลยากแล้วนะฮะ โอเค โอเคจานเบสนะฮะที่ข้างๆผมครับผมหมาทองนะ เล่นหมาทองเหมือนกันเลยครับผมจานเบส จากกันไปกับภาพสวยๆนะฮะแนะนำอีกครั้งหนึ่งกิลจิวเวลรี่นะฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมใครที่อยากจะเข้ามามาสร้างสีสันมาลงบอสมาลง arena ลงเชียอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ไงบ้าง
มาทางสิบเก้าเลยครับผม นะฮะเราก็จะมาเจอกันในคิวนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากครับผมมีดแมวตกด้วยนะมีดทองนะฮะ ก็คงต้องจากกันไปก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้บอสทอง โกลเด้นคิงบัคครับผมก็ จากไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ไงบ้าง